ชาวราศีกันทุกท่านในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้นนับตั้งแต่ในช่วงของวันที่ 13 ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านมีความเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของการเงินการงานอีกมากมายในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านมีความโดดเด่นหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จในช่วงนี้ ในช่วงของวันที่ 13 ของเดือนธันวาเป็นต้นไป ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นจะทำอะไรท่านรีบลงมือทำได้ ในเรื่องของการงานดีดีมากๆท่านจะลงทุนอะไรหยิบจับทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่าน ในเรื่องของการค้าขายก็ถือว่าชาวราศีกันนั้นจะขายของได้ดีไม่ว่าท่านจะขายทางหน้าร้านขายทางออนไลน์วิ่งรถขายก็จะขายได้ในช่วงนี้จะมีลูกค้าทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่เข้ามาอุดหนุนกันอีกมากมายในเรื่องของการงานนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะบอกขายไม่ว่าจะเป็นขายที่ขายทางขายอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ถือว่าท่านก็จะขายได้จะมีคนเข้ามาอุดหนุนมีคนเข้ามาติดต่อขอซื้อกันอีกมากมายเรียกว่าในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ชาวราศีกันนั้นจะมีความสำเร็จบางคนนั้นคิดว่าขายไม่ได้ แต่ในช่วงนี้จะขายได้และจะขายได้ดีอีกด้วย ในเรื่องของการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีเงินหมุนเวียนเข้าออก อยู่ตลอดเวลาหยิบจับอะไรในช่วงนี้ชาวราศีกันก็จะ มีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงิน เรียกว่าชาวราศีกันนั้นจะทำอะไรในช่วงนี้ก็จะมีแต่โอกาสดีๆทางนั้น ในเรื่องของโชคลาภก็มีสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกัน ในเมื่อดวงดาวต่างๆนั้นในช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลง จึงทำให้ชาวราศีกันนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปได้ ผิดกับในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงของชาวราศีกันจะไม่ค่อยดีในช่วงของเดือนที่แล้วในเรื่องของการงานก็ติดขัด หยิบจับทำอะไรก็มีการสะดุดอยู่เรื่อยๆบางคนบางครั้งนั้นก็โดนเอารัดเอาเปรียบคนที่เกิดอยู่ในราศีกันบางทีก็เกิดการเบื่อหน่ายเกิดการท้อในเรื่องของการทำมาหากินในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงของท่าน ไม่ค่อยดีตกอับอาภัพสิ้นดีการเงินการทอง ในช่วงก่อนนั้นก็ถือว่าไม่ค่อยดีอีกเช่นเดียวกัน บางครั้งก็มีจับจ่ายใช้สอยบางทีบางครั้งก็ขาดมือจากหน้าไม่ถึงหลังก็มีเรียกว่าการเงินนั่นมีการสะดุด คบใครก็ไม่ได้ดังใจบางคนก็หลอกลวงพอได้ผลประโยชน์ไปแล้วก็ลืมเราก็มีถือว่าในช่วงก่อนนั้นดวงไม่ค่อยดีแต่ต่อจากนี้ไปพอเข้าสู่ในช่วงของเดือนธันวานับตั้งแต่ในช่วงของวันที่7ที่มีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีพิจิกในช่วงนั้น ก็ทำให้ชาวราศีกันเริ่มมีความสดใสมีความสว่างไสวเกิดขึ้น ในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานจะดีกว่าในช่วงของเดือนที่แล้ว ในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับทำอะไรก็มีคนสนใจมีคนคอยช่วยเหลือ มีคนให้การสนับสนุนท่านเรียกว่าคนที่เกิดอยู่ในราศีกันนั้น ดวงจะเปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายเป็นดีสิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไปคนที่เกิดอยู่ในราศีกัน ในช่วงต่อไปนี้ดวงของท่านจะมีความสดใสทำอะไรมีความ รุ่งโรจน์และมีความรุ่งเรืองอีกด้วยลงทุนอะไรก็ได้ดังใจที่ท่านนึก และต้องการเงินทองจะหาง่ายการงานก็ถือว่าจะหาคล่องคนที่เกิดอยู่ ในราศีกันนั้นในช่วงของเดือนธันวาต่อจากนี้ไปจะทำอะไรท่านรีบ ลงมือทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย ในช่วงของวันที่16นี้นั้น จะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีธนูในช่วงของเดือนธันวา อันนี้ก็ถือว่าชาวราศีกันนั้นจะมีโชคมีลาภเข้ามาเกยท่านอีกมากมายสิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะหายไปสิ่งที่ดีๆก็จะมีเข้ามาหาท่าน เรียกว่าในเรื่องของการงานจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมท่านอีกมากมาย ไม่ว่าท่านจะทำงานเกี่ยวกับรับจ้างก่อสร้างอะไรก็ถือว่างานของท่านจะมีเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆงานดีเงินก็ดีมีตามมาโชคลาภดวงชะตาก็จะมีเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดอยู่ในราศีกัน ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีกันนั้นโอกาสทองกำลังเข้ามาหาท่านในท่านรีบไฟฟ้าไว้ ในเรื่องของการงานดีการเงินก็ดีในช่วงนี้ ในเรื่องของโชคลาภชาวราศีกันก็จะมีอยู่บ้างในช่วงของวันที่16ของเดือนธันวาคม ท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ลองดูได้ในช่วงนี้ในช่วงของดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีธนูโชคลาภก็กำลังมาเกยทำอะไรก็จะมีความสำเร็จการงานก็ดีการเงินก็ดีในช่วงนี้ แต่ท่านระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพ อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้โดยที่เรียกว่าเราไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัว ในช่วงนี้คนที่เกิดอยู่ในราศีกันให้ท่านระมัดระวังไว้ ด้วยโรคเก่าๆอาทิเช่นความดันไขมันเบาหวานปวดแข้งปวดขาอันนี้ท่านระวังไว้อาจจะมีการกำเริบเกิดขึ้นได้ ในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่ากระทันหันก็ได้ สำหรับท่านใดที่สูงอายุระวังในเรื่องของการเดินการเหินไปเหนือไปใต้ให้ท่านระมัดระวังไว้บ้างจะเป็นการดี ในเรื่องของสุขภาพก็ย่อมจะมีเกิดขึ้นได้ ในเรื่องของอุบัติเหตุอีกเช่นเดียวกันคนที่เกิดอยู่ในราศีกัน ในช่วงของปลายเดือนธันวาไม่ว่าท่านจะไปเหนือไปใต้ ไปทางไหนก็ให้ท่านระมัดระวังไว้ การใช้รถใช้ถนนหรือว่าการเดินการเหินในช่วงนี้ท่านระมัดระวังไว้อาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังไว้ คนที่เกิดอยู่ในราศีกันต่อมาในช่วงของวันที่ 23 ของเดือนธันวา อันนี้จะมีดาวพระฤหัสนั้นโคจรเข้าสู่ในราศีเมถุนอันนี้ก็ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการทำงานงานที่ท่านทำงานอยู่นั้นถ้าหากว่าท่านทำงานรวมกันก็ให้ท่านระวังในเรื่องของคำพูด ในเรื่องของอารมณ์ความคิดเห็น อาจจะไม่ตรงกันกับคนที่ร่วมทำงาน ให้ท่านระมัดระวังไว้ทำอะไรต้องใจเย็นๆในช่วงนี้ถือว่าในช่วงที่ดาวพระฤหัสเข้าสู่ราศีเมถุนนั้นต้องระมัดระวัง การใช้เงินใช้ทองอีกเช่นเดียวกันต้องคอยระมัดระวังในช่วงนี้บางคนนั้นอาจจะโดนหลอกลวงมีคนมาชักชวนให้ท่าน ไปเสียเงินเสียทองได้ระมัดระวังไว้ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันของใช้ของสอยก็ต้องระมัดระวังไว้บ้าง คนที่มีบ้านชิดติดกันหรือมีร้านค้าติดกันก็ให้ท่านระมัดระวังอาจจะมีการวางของหรือว่ามีสิ่งของมาบังหน้าร้านอันนี้ท่านระวังไว้ค่อยๆพูดค่อยๆจากัน ในช่วงของดาวพระฤหัสนั้นเข้าสู่ราศีเมถุน ต้องระมัดระวังไว้แต่ต่อมาอีกระยะหนึ่งดวงของท่านจะกลับมาฟื้นคืนดีอีกครั้ง ในเมื่อวันที่ 26 ที่จะถึงนี้นั้นจะมีดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ราศีธนูอีกครั้งในช่วงนี้ก็จะทำให้ชาวราศีกันนั้นมีโชคมีลาภมีโอกาสดีๆเข้ามาหาท่าน ในเรื่องของการงานในช่วงนี้ก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่าน ท่านทำงานอะไร ในช่วงนี้ก็ถือว่างานจะมีเข้ามาหาท่านเรียกว่าไม่ขาดสาย ถ้าหากว่าท่านเป็นเจ้านายก็จะมีลูกน้องเข้ามาช่วยในช่วงนี้ ถือว่าในเรื่องของการงานดี จะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จมีคนคอยช่วยเหลือในเรื่องของการงาน การเงินก็อีกเช่นเดียวกันจะมีเงินหมุนเวียนเข้าออกอยู่เรื่อยๆหยิบจับอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทอง ท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ก็ย่อมได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นของเล็กของใหญ่ของถูกของแพง คนที่เกิดอยู่ในราศีกันก็จะมีความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทอง ท่านจะไม่เดือดร้อน ท่านมีเงินมีทองจับจ่ายใช้สอยอยู่เรื่อยๆ ในช่วงนี้ถือว่าเป็นเงินหมุนเวียนก็ว่าได้ ท่านมีทั้งรายรับและก็รายจ่ายในช่วงของปลายเดือนธันวาคมนี้นั้นโชคลาภกำลังมีสิ่งดีๆก็กำลังเกิดขึ้นกับคนที่เกิดอยู่ในราศีกัน นับว่าในเรื่องของการงานดีการเงินก็ดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่าน ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกันในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่าน มีความโดดเด่นอย่างมากในช่วงนี้ท่านฟังคลิปของเราก็ขอให้ท่าน ช่วยใช้วิจารณญาณในการรับฟังฟังกันแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำรายการ ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปนี้จงโชคดีกันทุกคน เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี